สวัสดีค่ะมีเรื่องมาอัปเดตนะคะเรื่องของเรือหลวงช้างนะคะเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพเรือนะคะที่ต่อเสร็จสิ้นแล้วนะคะอยู่ที่อู่หูตงจงหัวที่เซี่ยงไฮ้นะคะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการเล็กน้อยค่ะหลังจากที่บิ๊กจ๊อดพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือนะคะได้ไปเยือนจีนในฐานะแขกของกองทัพเรือจีนอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ได้หารือกับผู้บัญชาการทหารเรือของจีนแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนะคะในเรื่องของเรือหลวงช้างนะคะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนค่ะคือพิธีรับมอบเนี่ยก็ยังคงเป็น สิบเจ็ด เมษายนนะโดยผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยจะทำพิธีด้วยตนเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ เก้า เมษายนที่มีการรับมอบไปเนี่ยเป็นเรื่องของการตรวจรับพัสดุนะแต่ว่าในส่วนของผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยจะเป็นพิธีรับมอบอย่างเป็นทางการจากนั้นในวันรุ่งขึ้นคือ สิบแปด เมษายนเนี่ยก็จะออกเดินทางนะเรือหลวงช้างเนี่ยจะออกเดินทางจากเซี่ยงไฮ้มุ่งหน้าไปยังสัตหีบนะคะประเทศไทยนะโดยมีกำหนดการจะถึงในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะจากเดิมเนี่ยที่จะถึงแบบไปแบบสบายๆคือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะแต่ปรากฏว่าที่ท่าเรือเนี่ยนะคะจุกเสม็ดเนี่ยนะคะเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะคิวแออัดมากนะคะท่าเรือจะว่างในวันที่ สิบห้า แล้วก็คาดว่าน่าจะตรงกับที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยว่างด้วยนะคะเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมาทำพิธีต้อนรับเรือหลวงช้างด้วยตนเองนะคะในบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะคะจากเดิมที่นะไม่ได้มีกำหนดการนี้นะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเซตวันใหม่นะให้เป็นบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนประมาณบ่ายสามโมงนะคะจากเดิมเนี่ยนะคะยี่สิบเจ็ด เมษายนนะแต่เนื่องจากว่านะคะคิวต่างๆไม่ว่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือหลวงช้างก็ต้องทำความเร็วหน่อยนะคะจากเดิมที่คิดว่าจะมาแบบสบายๆคือประมาณสิบวันนะแต่ว่านี่นะคะก็จากสิบแปดนะถึงอ่า อ่าถึงยี่สิบห้าก็ประมาณเจ็ดวันเท่านั้นนะแต่อย่างไรก็ตามนะระหว่างเส้นทางคือต้องผ่านบริเวณช่องแคบไต้หวันที่กำลังคุกรุ่นอยู่เวลานี้นะคะจากการพูดคุยของพลเรือเอกเชิงชายกับทางผู้บัญชาการทหารเรือของจีนเนี่ยนะคะเขาก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจีนเนี่ยเขาจะดูแลนะคะเรือหลวงช้างให้นะคะคือในคือเขาจะทิ้งระยะห่างๆนะไม่ได้แบบไม่ได้มาแบบโอ้ escort ใกล้ๆนะก็จะดูแลให้ในระยะห่างๆให้เรือหลวงช้างเนี่ยผ่านบริเวณช่องแคบไต้หวันนะมุ่งหน้ากลับประเทศไทยด้วยความปลอดภัยนะเหมือนกับว่าอ่ะก็ อ่าตอนนี้เขากำลังมีเรื่องกันอยู่นะเดี๋ยวโดนลูกหลงลูกหลงอะไรทอนเข้าไปนะแต่ว่าจีนเขารับรองความปลอดภัยให้แล้วนะอ่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่องเรือหลวงช้างนะเราก็มาเตรียมต้อนรับนะในบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะคะเห็นบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะลงไปในเรือด้วยนะเรียกว่าประเดิมเลยนะคะให้พลเอกประยุทธ์ลงเรือหลวงช้างลำนี้นะคะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยเรื่องของเรือหลวงช้างเนี่ยก็โอเคเสร็จสิ้นแล้วนะคะแต่ว่าทางจีนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มีการที่จะสนับสนุนรายละเอียดอ่าเรื่องของเรือหลวงช้างต่อจากนี้ด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นข้อตกลงเดิมตั้งแต่สมัยอ่าบิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์เป็นผู้บัญชาการทหารเรือนะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่เปิดเผยนะคะว่าจะมีในส่วนใดบ้างนะคะแต่ว่าการเดินทางเยือน จีนของผู้บัญชาการทหารเรือนะคะพลเรือเอกเชิงชายครั้งนี้นะคะนอกจากเรื่องเรือหลวงช้างแล้วนะคะก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ความร่วมมือกันนะคะโดยเฉพาะตอนที่ไปหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนเนี่ยก็ได้มีการ ตกลงกันว่าจะมีการฝึกร่วมนะคะนาวิกโยธินไทยและจีนนะคะครั้งที่ห้าก็คือ Blue Strike เนี่ยนะคะที่หยุดฝึกไปสามปีแล้วนะคะตั้งแต่มีโควิดนะคะก็จะมีการฝึกโดยที่ฝั่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะคะซึ่งจีนเนี่ยเบื้องต้นเขาก็โอเคแล้วนะคะเพราะว่าทางจีนเองเนี่ยเรื่องของ โควิดเนี่ยก็ ดีขึ้นมากแล้วนะคะนอกจากนั้นนะคะก็มีข้อตกลงว่าภายในปีนี้เนี่ยจะมีการประชุม Navy to Navy Talk ครั้งแรกนะคะระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือจีนนะคะซึ่ง Navy to Navy Talk เนี่ยกองทัพเรือไทยเนี่ยทำกับหลายประเทศมิตรประเทศอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะทำกับจีนเป็นครั้งแรกนะคะแต่ยังไม่ได้ระบุวันวอเวลานอนนะคะแต่คาดว่าจะเป็นภายในปีนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องความคืบหน้าในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ข้อมูลในรายละเอียดนะแต่ยืนยันว่า ผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยนะมีการหารือเบื้องต้นกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจีนและผู้บัญชาการทหารเรือจีนฮะเรื่องของเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะคะ ซี เอช ดี หกสองศูนย์นะเครื่องของยนต์เครื่องของจีนเนี่ยโดยนะคะทางกองทัพเรือเนี่ยก็ยืนยันว่านะคะกองทัพเรือเนี่ยจากการที่ส่งคณะมาดูการทดสอบแล้วเนี่ยก็ สรุปผลว่าก็เป็นไปตามที่ ซี เอส โอ ซี เนี่ยได้นำเสนอก่อนหน้านี้นะเรียกได้ว่าสมรรถนะเนี่ยก็ไม่เป็นที่สงสัยนะแต่ว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์ไหมโดยผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยก็มีการเจรจาต่อรองอยู่ในหลายประเด็นนะแต่ยังไม่มีการเปิดเผยนะซึ่งเรื่องนี้นะต้องบอกว่าพลเรือเอกเชิงชายเนี่ยได้พูดคุยกับวาสนาก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศจีน โดยผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยก็ยอมรับว่าการเดินทางไปจีนครั้งนี้นะคะจะได้พูดคุยกับทั้งผู้บัญชาการทหารเรือและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนะคะในเรื่องของเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะคะซึ่งนะผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่าก็มี choice นะคะมีทางเลือกมี ข้อมูลที่จะไปเจรจากับเขาอยู่แล้วนะคะซึ่งวาสนาก็บอกว่าเอ๊ะเขาจะถ้าเรายอมเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะต้องชดเชยอะไรให้เราหรือไม่ต้องรับประกันอะไรให้เราหรือไม่นะคะซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือก็บอกว่าได้เตรียมเรื่องที่จะเจรจาไว้แล้วนะนั่นก็หมายถึงว่านะคะก็คงจะมีการเจรจาต่อรองนะคะในหลายเรื่องนะคะว่าถ้าเรายอมเปลี่ยนเครื่องยนต์ใช้ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ เนี่ยนะคะผู้บัญชาการทหารเรือเคยบอกไว้แล้วว่ากองทัพเรือต้องรับประกันให้ด้วยกระทรวงกลาโหมต้องรับประกันให้ด้วยเรื่องของอลงอะไรอะไรอีกนะแล้วก็เรื่องของการชดเชยนะที่วาสนาได้ ทิ้งติ่งเอาไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะก็คือว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เขาจะให้เรือดำน้ำมือสองกับเรานะคะเพื่อเอามาใช้ฝึกศึกษากับเรือดำน้ำลำแรกถ้ากรณีเราเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะแล้วกว่าจะเราจะได้ลำสองลำสามเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนานเพราะว่าเราชะลอโครงการเรือดำน้ำลำสองกับลำสามไว้เพราะฉะนั้นถ้าลำหนึ่งเสร็จเนี่ยนะก็แหมนะก็จะต้องควรจะต้องมีเรือมา ร่วมฝึกด้วยหรือเปล่าในระหว่างที่เรารอมีลำสองหรือลำสามนะซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะเพราะว่าทางกองทัพเรือเองเนี่ยก็งัดเอาโครงการต่อเรือฟริเกตขึ้นมาทดแทนไปแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นอ่ะรอดูในรายละเอียดนะแต่ว่าอันนี้เป็นคร่าวๆที่เราประเมินนะคะซึ่งคาดว่าเมื่อผู้บัญชาการทหารเรือกลับมานะคะก็คงจะมีการเปิดเผยในรายละเอียดเท่าที่เปิดเผยได้นะคะแต่แน่นอนว่า ยี่สิบห้า เมษายนเมื่อเรือหลวงช้าง มาถึงสัตหีบและบิ๊กตู่เนี่ยไปต้อนรับนะวันนั้นเนี่ยนักข่าวก็คงจะได้ถามนะคะเรื่องเรือดำน้ำนี่ด้วยล่ะค่ะ